ไปดูพ่อค้าขายลูกชิ้นครับสุดจะทนฮะหัวขโมยย่องลักถังแก๊สทอดลูกชิ้นขายเพื่อเลี้ยงชีพไปเลยก็เลยต้องประกาศให้รางวัลคนให้เบาะแสหากจับได้กินลูกชิ้นทอดฟรีครับ อันนี้เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดครับคุณผู้ชมครับจับภาพวินาทีคนร้ายซึ่งคนร้ายเนี่ยเป็นชายรูปร่างผอมสูงครับสวมเสื้อกั๊กมีแถบสะท้อนแสงเดินเข้ามาวนเวียนอยู่บริเวณรถเข็นสามล้อนะครับที่เปิดเป็นร้านขายลูกชิ้นทอด หลังจากนั้นครับก็เดินกลับไปแล้วก็เข็นรถจักรยานยนต์สีเทามาจอดก่อนจะเข้าไปลักถังแก๊สขนาดสิบห้ากิโลกรัมเอาใส่ท้ายรถครับแล้วก็ทำยังไงรู้ไหมครับขับรถหลบหนีไปเลยเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นหน้าบ้านเลขที่ สามสิบสามทับสี่ ถนนศรีกุญชรเขตเทศบาลเมืองพนัสนิคมอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี นายสันติสุขสวัสดิ์ครับผู้เสียหายและยังเป็นเจ้าของบ้านก็เล่าให้ฟังนะครับว่าคนร้ายเนี่ยเป็นชายมาคนเดียวเดินเข้ามาภายในซอยเดินสำรวจตามหน้าบ้านของชาวบ้านจากนั้นก็มาหยุดที่หน้าบ้านพักของตนเองที่จอดรถเข็นขายลูกชิ้นทอดในรถได้มีถังแก๊สหนึ่งถังครับล็อกกุญแจเอาไว้ หัวขโมยเข้ามาก้มๆเงยๆแล้วก็ลงมือแก้เชือกครับแล้วก็คลายวาล์วเปิดปิดถังแก๊สที่ต่อกับสายยางออกก่อนที่จะเดินไปเข็นรถจักรยานยนต์มาจอดเอาไว้แล้วก็เดินไปยกถังแก๊สขึ้นใส่ท้ายรถหลบหนีไป นายสันติยังเล่าต่อนะครับว่าถังแก๊สนี้ถือว่าเป็นสมบัติที่พ่อของตนเนี่ยยกให้ตนเองไว้เพื่อประกอบอาชีพทำมาหากินตนเองมีความผูกพันมานานนะครับและก็มีคุณค่าทางจิตใจอยากให้คนร้ายถูกจับกุมได้โดยเร็วครับเพราะว่าบริเวณนี้เนี่ยมีเหตุการณ์ของหายอยู่บ่อยๆส่วนถังแก๊สนี้มีมูลค่าอาจจะไม่มากแต่สำหรับตนเองแล้วมีมูลค่าทางจิตใจจึงอยากฝากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับช่วยทำให้ประชาชนรู้สึกปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินด้วยตนเองยินดีครับให้รางวัลผู้ที่ให้เบาะแสสำหรับคนที่ให้ข้อมูลแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจจนไปถึงการจับกุมหัวขโมยได้ทางร้านก็จะมีรางวัลให้โดยสามารถทานลูกชิ้นที่แสนอร่อยทานฟรีหนึ่งอาทิตย์ไปเลยนะครับ